สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็น minor scale นะครับ สร้างโดย Kru Momokung นะครับ เพราะว่าวันนี้อยากจะไขปัญหาในเรื่องของ การสร้าง minor scale จริงๆแล้ว minor scale เป็นเรื่องง่ายนะครับ ถ้า ใครจำได้นะครับ เรื่องการสร้าง major scale ทาง sharp และทาง flat ที่ผมได้สอนไปในคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ ก็มันจะเป็นเรื่องต่อเนื่องจาก major นี่แหละครับ minor นี่มันเป็นเรื่องง่ายมาก ถ้า minor scale นะครับว่าเราคิดโครงสร้างไม่ได้เนี่ย จะเอาอะไรเป็นตัวยึดนะครับ ผมอยากจะให้มองอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามีกระดาษหรือเอาอะไรมาปิดก็ได้นะครับ มองอย่างนี้แล้วกันนะครับ นี่เป็น major scale นะครับ นี่ก็คือไม่มี sharp เลยนะครับ เป็น เพียวๆเลยนะครับ อ่ะถ้าสมมุติว่าเราจะสร้าง minor scale เราจะสร้างยังไงนะครับ โดยยึดเอา major scale เป็นหลักนะครับ อ่ะผมจะปิดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ให้เราดูอย่างนี้นะครับ นี่คือมันจะเป็นตัวที่เริ่มต้นของ minor scale นะครับอ่ะให้ดูก่อน ถ้าสร้าง major scale เนี่ย ตัวหลักก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่คือลำดับที่หนึ่ง แต่ถ้า minor นะครับ เราจะเอาลำดับที่หกมาสร้างมาเรียงใหม่แค่นั้นเอง แต่ระยะห่างเท่าเดิม อ่ะดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้ใช่ไหมครับ A เราเริ่มต้นด้วย A ใช่ไหมครับ A อ่ะ A B C D E F G A เสร็จแล้วอย่าลืมเขียน ลำดับด้วยนะครับ ตัวนี้จะสำคัญมาก อ่ะโอเค คราวนี้ระยะห่างเรื่องเรื่องตรงนี้ จะเป็นยังไงนะครับ ก็คือ ระยะห่างเนี่ยมันจะ ห่างเท่าเดิมนะครับ แค่นำมาเรียงใหม่เท่านั้นเอง เอ บี เนี่ยหนึ่งเสียงใช่ไหมครับ บี ซี นี่ครึ่งเสียง หนึ่ง หนึ่ง ในครึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ถ้าเราสังเกตดูดีๆครับ มันแค่เป็นการ โยกตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ เหมือนกับ เอ บี ตรงนี้ เรานำตัวนี้มาตั้งใหม่แค่นั้นเอง แต่ระยะห่างเนี่ย ยังคงเป็น เหมือนเดิม นะครับ คราวนี้มันจะมีการเปลี่ยนจุดนิดนึงนะครับ คือลำดับที่สอง สามเนี่ยจะห่างกันครึ่งเสียง ห้า หก นี่ก็ครึ่งเสียงนะครับ ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาดู major เนี่ย มันจะเป็นสาม สี่ และเจ็ด แปด ใช่ไหมครับที่ห่างครึ่งเสียง แต่คราวนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งโยกนิดนึงมาอยู่ด้านหน้า ตำแหน่งจะได้ตรงนี้ แต่โครงสร้างระยะห่างเนี่ย มันก็เท่าเดิมนะครับ ถ้าเราจะดูดีๆนะครับ แต่หลายๆคนเนี่ย สับสนเรื่องนี้ยอมแพ้ก่อนแล้วก็ ไม่ทำความเข้าใจมันก็มองเป็นเรื่องยาก คราวนี้การสร้างต่อไปนะครับ การสร้างหนึ่ง sharp จะทำยังไงนะครับ เราก็ยึด G major scale เป็นหลักนะครับ แต่เรานำลำดับที่หกของ G major scale มาสร้างก็คือเป็นโน้ต E นะครับ เราจะสร้าง E minor scale นะครับ E F G A B C D E นะครับสำคัญอย่าลืม ลำดับนะครับเนี่ยสำคัญมากนะครับ โครงสร้างนี้ก็จะเหมือนกับด้านบนเลยนะครับเราไม่ต้องไปสงสัยอะไรแล้วก็ เขียนไปเลยนี่คือโครงสร้าง natural minor นะครับ แต่ผมจะเรียกสั้นๆว่า minor scale นะครับ เมื่อเราได้แล้วเรามาดูนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เนี่ยจริงๆโดยโดยตามหลักนะครับมันจะติด sharp อยู่หนึ่งตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลืมใส่แป๊บหนึ่งนะ ติด sharp อยู่หนึ่งตัวนะครับ ถ้าเราจะดูนะครับว่าเรามาเปรียบเทียบดูดีๆ ตำแหน่งนี้ ก็ติด ถ้าเราจะดูนะครับเราดู major ผมเคยสอนไว้ว่า ตั้งห้าใช่ไหมครับตั้งห้าเนี่ยตัวที่ติดตัวที่หนึ่งตั้งห้าติดลำดับที่เจ็ดนะครับเห็นไหมครับ แต่คราวนี้เรามาตั้ง มาตั้งตัวนี้นะครับก็คือเอาหกมาตั้งนะครับ เอาหกของ major scale นี้มาตั้ง ตั้งใหม่ แล้วลำดับที่สองเนี่ย น่าจะติดเสมอ นะครับถ้าเป็นทาง sharp นะครับถ้าเป็นทางแฟลตนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้ขอจะสอนทาง sharp ก่อน ต่อไปนะครับก็คือ นะครับคืออะไรครับ B minor scale B minor scale นี้ก็มาจาก D major scale นั่นเองเราก็นำลำดับ ที่หกนะครับของ major scale มาสร้างอ่ะโอเค ผมจะรีบร้อนแล้วกันนะครับเพราะว่า คลิปวิดีโอนี้จะยาวนานเกินไปนะครับเราก็เรียงไปเลยนะครับ G A B นะครับลำดับนะครับอย่าลืมนะครับ นี่เป็นหัวใจสำคัญนะครับส่วนระยะห่างนี่ก็เท่าเท่าเดิมนะครับกับด้านบนนะครับ อ่ะมันก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนเดิมที่ผมเคยสอนนะครับตัวไหนที่ติดอยู่แล้วนะครับยกยอดลงมาอ่ะ เอาตัวนี้จะเป็นสอง sharp ใช่ไหมครับ ลำดับที่สองเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับติดเสมอเห็นไหมครับเราได้แล้วครับคืออะไรครับ B minor scale นะครับ ต่อไปสาม sharp นะครับคืออะไรครับ เป็น F sharp minor scale เราเรียงไปก่อนเลยนะครับ F sharp F G A B C D E F นะครับ ที่สำคัญลำดับ ระยะห่างนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ตัวไหนที่ติดอยู่แล้วนะครับจำได้ไหมครับเนี่ยตัวที่ตัวที่ติดอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็น F sharp C sharp ใช่ไหมครับเราก็ยกยอดลงมา และลำดับที่สองตรงนี้เนี่ยติดเสมอ ถ้าเราสังเกตดูดีนะครับ เห็นไหมครับจำนวน sharp มันจะไม่ผิดเพี้ยนนะ มันจะเท่ากันกับ Major Scale เลยด้วยซ้ำนะครับ เราแค่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ ต่อไป ต่อไปคืออะไรครับ C sharp minor scale นะครับ ก็นำมาจาก E major scale นั่นเอง แล้วก็เรียงไปเลยนะครับ C sharp นะครับเนี่ยลำดับที่หกจำได้ใช่ไหม C C sharp ก่อนนะ C D E F G A B C sharp R โอเค ลำดับนะครับสำคัญ โครงสร้างนะครับ นี่ก็สำคัญเหมือนกัน สอง สาม ห้า หก ครึ่งเสียงนะครับ นอกนั้นห่างกันอย่างละหนึ่งเสียง เราจำได้ใช่ไหมครับ ตัวไหนที่ติดตัวแรกอ่ะ F sharp มา F sharp C sharp ติดแล้วนะครับ ต่อไปคืออะไรครับ G sharp แล้วก็อะไรครับลำดับที่สองใช่ไหม D sharp เนี่ยเราได้แล้ว เราก็จะได้ทันทีนะครับเป็น C sharp minor scale ต่อไปห้า sharp นี่จะเป็นอะไรครับห้า sharp นี่จะเป็น G sharp นะครับ G sharp minor scale เราก็ใส่ G sharp ก่อน G sharp A B C D E F G โอเคนะครับลำดับนะครับ โอเค เรียงเหมือนเดิมนะครับ ตัวไหนที่ติดอยู่แล้วยกยอดลงมาอ่า C sharp แล้วก็อะไรครับ เมื่อกี้นี้อะไรครับ D sharp ใช่ไหมครับเนี่ย D sharp แล้วก็อะไรลำดับที่สองจะติดเสมอใช่ไหมที่ผมเคยสอนเห็นไหมครับ มันจะตรงตามระยะห่างเลย และเรามาไล่ดูตรงนี้เนี่ย มันติด sharp เท่ากันเหมือนกันเลยนะครับ ตัวไหนติดเนี่ย major ติดตัวไหน minor ก็ติดตัวนั้นนะครับ อันนี้เป็น natural minor นะครับ นี่ major เห็นไหมครับ มันจะติดเหมือนกัน C ก็ติด D ก็ติดใช่ไหมครับ F sharp ก็ติด G sharp ก็ติด A sharp ก็ติด เห็นไหมครับว่ามันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันมันเป็นการเรียงที่แบบว่าตามนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องสงสัยและไม่ต้องงงนะครับ ถ้าบางคนเห็นแล้วอุ้ยฉันงงเหลือเกิน แล้วก็ยอมแพ้ไป ผมอยากให้กำลังใจว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับอ่าหก sharp ต่อนะครับหก sharp นี่ก็จะเป็น D sharp minor scale นะครับ เราก็ใส่ D sharp ก่อนนะครับ D E F G A B C แล้วก็ D sharp นะครับ อย่าลืมโครงสร้างนะครับสำคัญมากนะครับ ขอโทษด้วยนะ ตัวนี้ผมรีบร้อนนะครับ ลืมใส่ลำดับไปนะครับ โอเค F sharp ใช่ไหมครับ F sharp C sharp เนี่ยติดอยู่แล้ว ยกยอดลงมาเลยนะครับ C sharp G sharp ใช่ไหมครับ G sharp และอะไรครับ A sharp แล้วก็อะไรครับ ตัวสุดท้ายคืออะไรครับ ที่ติดก็คือลำดับที่สองนี่ใช่ไหมครับ เป็น E sharp ถ้าเราจะมาดูตามระยะห่างของเสียงเนี่ย มันก็เท่าเดิมนะครับ เนี่ยโอเคตามสูตรเท่ากันเลยห่างกันเท่ากันเท่ากัน มีตัวเดียวที่ไม่ติดก็คืออะไรครับ B ถ้าเราจะมาเทียบดูระหว่าง major scale กับ minor scale เนี่ยลำดับที่หกกับลำดับที่สี่เนี่ยไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลย แสดงว่ามันเหมือนกันนะครับอ่าต่อไปก็คือตัวไหนครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอะไรครับ A sharp minor scale A B C D E F G A โอเค ลำดับนะครับ อย่าลืมใส่โอเค เราก็เรียงเลยนะครับ ตัวไหนที่ติดอยู่แล้วนะครับ F sharp เนี่ย F sharp C sharp ใช่ไหมครับ G sharp แล้วก็อะไรครับ D sharp E sharp ก็ด้วยใช่ไหมครับ ตัวสุดท้ายก็คือลำดับที่สองตัวนี้ B sharp เห็นไหมครับ สังเกตดูว่ามันมันติดหมดเลย เหมือนกับ major เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นทาง sharp เนี่ย เราดูดีๆนะครับ มันจะมีนะครับ A minor scale นะครับ E minor scale ติดหนึ่ง sharp นะครับ B minor scale สอง sharp นะครับ ก็คือ F sharp กับ C sharp สาม คืออะไรครับ F sharp minor scale F sharp C sharp G sharp นะครับ ต่อไปก็คืออะไรครับ สี่ sharp ก็คือ C sharp minor scale F sharp C sharp อ่า D sharp และ G sharp อ่าโอเค ผมอาจจะเรียงผิดนะ ก็ไม่ว่ากัน G sharp minor scale ห้า sharp นะครับ G sharp minor scale ก็ได้ตามนี้นะครับ ตามนี้เลย มันจะเพิ่มมาทีละตัว ถ้าจะคิดเป็นนิยามนะครับ ผมให้นิยามไม่ได้ แต่เราพยายามสังสังเกตการสร้างเนี่ย จาก major scale เป็นหลักก็คือนำลำดับที่หกนะครับ ของตัวนี้เราดูเป็นแถวนะครับ ลำดับที่หกเนี่ย ลำดับที่หกมาเรียงใหม่แค่นั้นเอง เริ่มต้นใหม่นะครับ แต่ตัวไหนที่ติด sharp จาก major อยู่แล้ว ให้ติดตามนั้นเห็นไหมครับ ก็คือลำดับนี้ มันก็จะไปตรงกับลำดับที่สอง ถ้าเป็นสูตรของ major นะครับ ที่ผมได้ให้ไว้ก็คือตั้งห้าติดเจ็ดเห็นไหมครับ ตั้งลำดับที่ห้าติดลำดับที่เจ็ด ตัวนี้ก็น่าจะตั้งห้าเหมือนกันนะ ติดสองใช่หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจ อ่าตั้งห้าเหมือนกัน ตั้งห้าติดสองถ้าจะถ้าจะเรียงตาม minor scale นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งห้า ติดสอง แล้วก็ลงมาตั้งอีกตั้งห้า แล้วก็อะไรครับ ติดสอง ตัวไหนติดอยู่แล้วยกยอดลงมา ตั้งห้านะครับ ติดสอง เห็นไหมครับ ยกยอดลงมา เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตามนี้ ทุกอย่างเจ็ด sharp นะครับ สิ่งต่างๆนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นความรู้นะครับ วันนี้ผมจะเอาแค่ทาง sharp ก่อน เพราะถ้าทำทางแฟลตด้วยรับรองคงจะงงแน่นอนนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ ฝากถามได้นะครับใน Facebook Kru Mo นะครับ Kru Momokung นะครับ ยังไงก็ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ การสร้าง minor scale จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ขอให้เรียนดนตรีอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ